เราได้รับเบาะแสว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์นะครับ เพื่อจะ หลีกเลี่ยงการจัดเก็บภาษีรายได้นะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยพฤติกรรมก็คือ จะตั้งราคาภาษีสูงถึง 40 กว่าล้านบาทนะครับ แล้วก็มีการข่มขู่ผู้เสียหายเนี่ย ให้จ่าย ถ้าไม่จ่ายก็จะเพิ่มเงินไปเรื่อยๆ
คนที่มีข้อปัญหาจากนั้นก็จะสั่งพักงาน ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง ถ้าที่ข้อมูลเท็จจริงปุ๊บก็ แล้วแต่อาจจะไล่ออกเลย
นายประมวลหัวหน้าฝ่ายรายได้สำนักงานเขตราชเทวี ถูกตำรวจปปป.เจ้าหน้าที่ปปท.ปปช.และปปง.เข้าจับกุมบริเวณลานจอดรถภายในโรงแรมแห่งหนึ่งเขตราชเทวีกรุงเทพหลังเรียกรับเงินจากผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่แห่งหนึ่งเป็นเงินกว่า 3,200,000 บาทเพื่อแลกกับการไม่จ่ายภาษีโรงเรือน ปฏิบัติการครั้งนี้เริ่มต้นหลังผู้ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ถูกนายประมวลแจ้งว่าเขาต้องจ่ายภาษีโรงเรือนและที่ดินกรณีการให้เช่าอพาร์ตเมนต์ 200 ห้องย้อนหลัง 5 ปีเป็นเงินกว่า 14 ล้านบาท แต่ผู้ประกอบการอยากทราบรายละเอียดที่มาของการเก็บภาษี ซึ่งนายประมวลไม่สามารถชี้แจงได้จึงเรียกเงิน 3,200,000 บาทแทน จึงนำเรื่องเข้าร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ปปท.และปปป.ให้ตรวจสอบ เจ้าหน้าที่จึงซ้อนแผนเข้าล่อซื้อและจับกุม
เจ้าหน้าที่เนี่ยพฤติกรรมก็คือ จะตั้งราคาภาษีสูงถึง 40 กว่าล้านบาทนะครับ แล้วก็มีการข่มขู่ผู้เสียหายเนี่ย ให้จ่าย ถ้าไม่จ่ายก็จะเพิ่มเงินไปเรื่อยๆซึ่ง มันเป็นการบังคับขู่เข็นเขานะครับเขาก็ผู้เสียหาย ยอมรับในสิ่งนี้ไม่ได้นะครับก็มีการ เข้ามาร้องทุกข์แจ้งความดำเนินคดี กับเจ้าหน้าที่ปปป.นะครับ วันนี้ นะครับได้ ชุดสืบสวนทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ได้ร่วมกัน วางแผนนะครับในการ รวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ ตรงนี้ต้องชี้แจงว่าไอ้เงินที่เรียกรับเนี่ยมันเป็นหลักฐานอันหนึ่งนะครับที่จะเป็นหลักฐานสำคัญในการที่จะจับกุม เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ จริงๆอ่ะความผิดเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ การเรียกจะรับแล้วนะครับแต่วันนี้ เพื่อให้ครบองค์ประกอบของความผิดเนี่ยเราก็ได้ร่วมกันวางแผนนะครับ ที่จะดำเนินการให้มันครบถ้วนสมบูรณ์เพื่อเป็นพยานหลักฐานให้ศาลรับฟังนะครับ
สอบสวนนายประมวลให้การปฏิเสธอ้างว่าไม่ทราบสิ่งของที่อยู่ในซองเอกสารที่ผู้เสียหายนำมาส่งมอบเป็นเงินสดคิดว่าเป็นเพียงซองเอกสารเท่านั้นจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังเข้าค้นบ้านพักของนายประมวลย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเพื่อรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม ก่อนพบทรัพย์สินรวมแล้วกว่า100ล้านบาททั้งบ้านหรูมูลค่า11ล้าน7แสนบาทเงินสดเกือบ7ล้านบาทรถยนต์2คันและข้อมูลเงินหมุนเวียนของบัญชีภรรยาราว40ล้านบาท ส่วนทรัพย์สินที่ถูกตรวจยึดผู้ต้องหาอ้างว่าส่วนใหญ่เป็นทรัพย์สินที่เป็นมรดกส่วนเงินสดที่เพิ่งเบิกภรรยาเตรียมเอาไปซื้อที่ดิน เงินในบัญชีภรรยาที่มีจำนวนมากก็ได้มาจากการซื้อขายที่ดินเช่นเดียวกัน ต่อมาตำรวจปปป.ยังเข้าตรวจค้นคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านจตุจักรซึ่งเป็นที่พักของหญิงสาวคนสนิทกับผู้ต้องหาเพื่อค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม ก่อนพบเอกสารต่างๆที่เกี่ยวกับนายประมวล และยังพบสมุดบัญชีธนาคารหลายเล่มมีเงินหมุนเวียนเข้าออกกว่า5ล้านบาทจึงทำการตรวจยึดไว้ตรวจสอบ นอกเหนือจากทรัพย์สินที่สามารถตรวจค้นได้เจ้าหน้าที่ปปท.ยังพบข้อมูลว่าผู้ต้องหารายนี้เปิดเว็บไซต์ขายพระเครื่องซึ่งน่าเชื่อว่าอาจเป็นช่องทางในการฟอกเงิน และยังพบรายการเดินบัญชีผิดปกติอีกกว่า200ครั้ง
ที่ผ่านมาเท่าที่เราได้ลงไป ร่วมกับทางบก.ปปป.สืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงก็จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดรายนี้ ไม่ได้ทำครั้งนี้เป็นครั้งแรก วันนี้เอง ด้วยการบูรณาการการภายใต้ศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติก็จะมีทางปปง.ซึ่งเดี๋ยวท่านก็จะรับเรื่องนี้ไปแล้วท่านก็จะไปดำเนินการตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน ส่วนทางปปช.เองท่านก็จะใช้ทั้งหน้าที่และอำนาจของท่านในการ บังคับใช้กฎหมายในเรื่องนี้ส่วนทางปปท.เองก็จะไปเฝ้าติดตามการดำเนินการของ หัวหน้าส่วนราชการในเรื่องนี้ว่าได้ดำเนินการเป็นไปตามกรอบ หน้าที่และอำนาจของท่านหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบข้อเท็จจริงสืบข้อเท็จจริงจนไปถึงการลงโทษทางปกครองและวินัย
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ปปง.จะดำเนินการตรวจสอบเส้นทางการเงินของบัญชีผู้ต้องหาและผู้เกี่ยวข้องพร้อมเตรียมอายัดทรัพย์สินเพื่อตรวจสอบก่อนส่งเรื่องให้ปปช.ไต่สวนชี้มูล
เราก็เชื่อเราก็จะต้องไปตรวจสอบพฤติกรรมของเขาในอดีตที่ผ่านมานะฮะแล้วได้ไปซึ่งทรัพย์สินหรือไม่อย่างไร ถ้ามีพฤติกรรมตรงนี้ปรากฏชัดเจนขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของปปงที่จะต้องไป ตรวจสอบแล้วพบถ้าพบทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดนะครับ ก็จะต้องใช้กฎหมายฟอกเงิน ในการยึดอายัดทรัพย์สินต่อไป ถ้าเมื่อไหร่มีการกระทำความผิดลักษณะนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นอะไรต่างๆ เราจะต้องตรวจสอบทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าพบว่ามีพฤติการฟอกเงินก็จะมีเรื่องของอาญาฟอกเงินด้วยนะครับ อันนี้เป็นโปรเซสที่ปปง.นะครับ จะต้องมีการดำเนินการ กรณีนี้นะครับ เรามีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ผมคิดว่าเคสเนี้ยนะครับ ก็น่าจะเป็นเคสที่ให้เห็นว่าหน่วยงานของรัฐนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับ มีการเอาจริงเอาจังนะครับ ภายใต้ศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาตินะครับ
คดีนี้ถือเป็นคดีแรกที่เจ้าหน้าที่ใช้มูลค่าของจำนวนเงินล่อซื้อมากที่สุด ซึ่งสำนักปลัดกรุงเทพมหานครได้เสนอแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทางวินัยข้าราชการรายนี้แล้ว พร้อมกำชับสำนักงานเขตทั้ง 50 แห่ง ดำเนินการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ เป็นธรรมต่อผู้เสียภาษี พร้อมทั้งให้ปฏิบัติเป็นไปตามขั้นตอนการจัดเก็บภาษี เพื่อให้การจัดเก็บและเร่งรัดภาษีเป็นไปด้วยความถูกต้อง เรียบร้อย และมีประสิทธิภาพ ง่ายต่อการควบคุมตรวจสอบและติดตามผล
อย่างเคสนี้เราก็ได้ยินเรื่องมาก่อนนะถามว่าได้ยินมาแต่ถ้ายังไม่มีหลักฐานชัดเจนเนี่ยถามว่าเราจะย้ายไหมย้ายไปมันคือเอาคนสมมติเขาเกิดทำไม่ดีจริงเนี่ยคือเอาคนไม่ดีย้ายที่ไปมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาไงถามว่าเราจะไปลงโทษเขาเลยถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยก็ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการ ประสานงานโดยให้ท่านพลเอกอดิตประสานงานกับทางปป.เรื่องการซักซ้อมว่าถ้ามีการจับแต่ว่าเราจับกุมไม่ได้แล้วว่าเราไม่ได้มีอำนาจเป็นเจ้าที่ใช่ไหมก็ซักซ้อมกับปป.เรื่องกระบวนการต่างถ้าเกิดจับกุมแล้วส่งต่อเราจะทำยังไง มันก็ได้มีการดำเนินการร่วมมือมาตลอดนะครับแต่พอรับปุ๊บเราก็รับลูกต่อเลยเพราะฉะนั้นการดำเนินการคือก็จะต้องย้ายคนนี้มาอยู่ที่ส่วนกลางก่อนคือเราเตรียมแก้มลิงไว้20ตำแหน่งคนที่มีข้อปัญหาจากนั้นก็จะสั่งพักงานตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงถ้ามีข้อมูลเท็จจริงปุ๊บก็ แล้วแต่อาจจะไล่ออกเลยก็คือตาม ผมว่าไม่ได้เชื่อแก่หรอกผมว่ามันก็เกิดตามเหตุผลนะแต่ก็มันก็แสดงถึงความจริงเอาจังอ่ะผมว่าคนส่วนใหญ่ผมก็เชื่อนะกทมคนส่วนใหญ่เป็นคนดี อาจจะมีคนที่ไม่ดีอยู่ก็ต้อง พยายามเอาออกไปให้ได้แต่คงไม่ได้เป็นเชือดไก่ให้ลิงดูอะไรนะก็ว่าตามข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ มันเน้นว่าเราเอาจริงเอาจังจริงนะแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะไม่ได้สงสารไอ้คนทำผิดนะสงสารครอบครัวเขา ก็ต้องคิดถึงครอบครัวคิดถึงลูกเมียด้วย
แต่เมื่อมาตรวจสอบพรบภาษีโรงเรือนและที่ดิน พ.ศ. 2475 และพระราชบัญญัติภาษีบำรุงท้องที่ พ.ศ. 2508 เป็นกฎหมายที่ใช้มานาน และไม่มีการปรับปรุงให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลง ทุกวันนี้ภาษีโรงเรือนและที่ดินซ้ำซ้อนกันกับการเก็บภาษีเงินได้จากการให้เช่าทรัพย์สิน การประเมินค่ารายปีขึ้นกับดุลยพินิจของพนักงานเจ้าหน้าที่ในการกำหนดค่าเช่าที่สมควรให้เช่าได้ และยังมีกรณีอัตราภาษีที่จัดเก็บกำหนดไว้สูงถึงร้อยละ 12.5 ของค่าเช่ารายปี หรือเทียบกับค่าเช่าเดือนครึ่ง ประเด็นเหล่านี้จึงทำให้เป็นช่องว่างในการทุจริตของข้าราชการนอกรีตได้ ชนทิชารอดกันภัย ตัวจริงสนามข่าว รายงาน